สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ไพ่ยิปซีประจำราศีกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ภาพรวมของคุณไพ่ยิปซีประจำราศีของคุณ และงานเงินความรักของคุณได้ไพ่ยิปซีอะไร วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพยากรณ์กันในหัวข้อนี้นะคะ แล้วก็จะส่งผลว่าอะไรอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีของเรานะคะ กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มาทำข้อตกลงกันนิดนึงนะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นนะคะ เราใช้พลังงานของไพ่ประจำราศีในเรื่องนั้นๆเป็นตัวตั้งในการพยากรณ์ค่ะ ฟังด้วยใจเบิกบานพลังงานบวกนะคะ อะไรที่เป็นการบอกถึงสิ่งดีๆ ก็ขอให้มันเกิดขึ้นแล้วกันค่ะ เรามาเริ่มราศีดังต่อไปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ กับไพ่ยิปซีประจำราศีของคุณในภาพรวมนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ของเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2568 แป๊บๆค่ะ เดี๋ยวก็หมดนะ 2 อาทิตย์เองนะคะ เพราะฉะนั้นการพยากรณ์นี้ฟังไว้พอเป็นแนวทาง ฟังแบบเพลิดเพลินใจก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในช่วงของครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ไพ่ยิปซีพลังงานใดที่ปรากฏในดวงการงานการเงินความรักและไพ่ตัวตนปิดจ็อบสรุปดวงให้กับคุณนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นพลังงาน 5 ดาวสักเท่าไหร่นะ เต็มแม็ก 5 ดาวเดี๋ยวเราไปว่ากันที่ดวงการงานกันก่อนเลยนะคะ ชาวราศีเมถุนจัดอยู่ในกลุ่มธาตุลม เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้คุณได้ไพ่การงานเป็นไพ่ Temperance นะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ ก่อกำเนิดด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความเชื่อเทวทูตนะคะ การเชื่อมโยง การโยกย้าย การอวยพร การประสิทธิ์ประสาทความสำเร็จค่ะ ดังนั้นนะคะ ชาวราศีเมถุน ถ้าคุณได้พลังงานหน้าไพ่ชุดนี้ นั่นหมายถึงว่าช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงรอยต่อ หรือการโยกย้าย การประสานงาน หรือการเคลียร์งานจากเขาเรียกว่าการเคลียร์งานที่ให้จบเป็นโปรเจกต์ หรือคุณอาจจะมี เกณฑ์ที่จะได้รับงานโปรเจกต์ใหญ่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ เพื่อพิสูจน์ความสามารถคุณในช่วงนี้ก็เป็นได้ บางคนอยู่กับที่แต่ดวงโยกย้ายไปเกิดขึ้นที่ความเป็นเจ้านาย นั่นหมายถึงคุณก็อาจจะเจอเจ้านายคนใหม่ หรือบริวารนะคะ ลูกน้องลูกจ้างที่เปลี่ยนหน้าไป ถ้าคุณอยู่กับที่นะคะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าดวงของคุณเกิดการโยกย้าย นั่นหมายถึงคุณจะเกิดการเปลี่ยนชีวิตทั้งหมด ได้เจอสังคมใหม่ๆ connection ใหม่ๆ ล้วนถือเป็นโอกาสที่ดี ต่อให้คุณจะต้องโยกย้ายไปไหนแล้วใจคุณไม่มีความสุขก็ตาม แต่ผลในอนาคตจะส่งผลให้คุณเติบโต และดีขึ้นในอนาคตค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจส่วนตัวออกจากงานไปเพื่อประกอบกิจส่วนตัว หรือทำอยู่ในองค์กรเหมือนเดิม อะไรที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้มักจะเป็นเรื่องของโชคชะตาค่ะ ทีนี้ ดวงบางคนนะคะ การโยกย้ายในที่นี้แล้วเป็นไพ่เทวทูตด้วย นั่นหมายถึงจากที่เดิมไปสู่ที่ที่ดีกว่า แม้ว่าคุณจะรู้สึกตะขิดตะขวงใจก็ตาม รู้สึกมันจะดีหรอ มันจะใช่หรอ ให้รู้ไว้ว่าอะไรเกิดขึ้นณเวลานี้ ตอนนี้อาจจะเกิดการปรับเปลี่ยนและอึดอัดแต่ต่อไปดีแน่นอนนะคะ บางคนได้ไพ่ใบนี้จะมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ข่าวดี โปรเจกต์ใหญ่ โปรเจกต์จบ ก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งการเดินทางไกล การเจรจางานในต่างแดนนะคะ ต่างประเทศ การไปศึกษาต่อ การไปลงทุนทำธุรกิจหรือการทำธุรกิจระหว่างประเทศก็มีความโดดเด่นและเด่นชัดนะคะ ไพ่ดวงนะคะ ถือว่าได้ 5 ดาวเลยในเรื่องของดวงการงาน โดยเฉพาะคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี เชี่ยวชาญด้าน AI เชี่ยวชาญด้านเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ รวมถึงการได้ใช้ภาษาต่างประเทศนะคะ ภาษากี่ภาษาที่คุณสามารถทำได้ จะนำพาความสำเร็จให้บังเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยนะคะ จุดเปลี่ยนที่มีความโดดเด่นเหมือนกราฟที่ค่อยขยับขึ้น บางดวงชะตาจะขยับน้อยขยับมาก แต่จังหวะนี้ถือว่าขยับขึ้นไปในทิศทางที่ดีค่ะ แต่อย่างที่บอกค่ะ มันเป็นช่วงเวลาครึ่งเดือนหลังประมาณ 2 สัปดาห์เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าไพ่ใบนี้นับขึ้นมาเป็นใบแรก ถือว่าในสัปดาห์นี้ไม่มีอะไรเกินศักยภาพคุณหรอก ให้เครียดแค่ไหนทุกอย่างก็จบ ให้คุณเจองานยากคุณก็ทำได้สำเร็จจบนะคะ และช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่โชคชะตานำในเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างที่มัน Amazing นะ ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้น ไม่น่าเชื่อเราจะสอบผ่าน ไม่น่าเชื่ออะไรที่ไม่น่าเชื่อมักจะบังเกิดขึ้น บางคนอาจจะเคยบนบานศาลกล่าวนะคะ หรือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้จะสำเร็จผลก็ไป แก้ด้วยนะ สัจจะวาจาเป็นสิ่งสำคัญต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทีนี้ ในช่วงเวลานี้เกิดการปรับเปลี่ยน เกิดการโยกย้าย เกิดการสับเปลี่ยน เปลี่ยนวน เปลี่ยนอะไรก็ตามนะคะ หรือเกิดอะไรกระทันหัน มักจะต้องเกิดกับการปรับตัวเองให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมกับเหตุการณ์นั้นๆ ถ้าใครปรับตัวเองไม่ได้ ครึ่งเดือนนี้ก็จะเป็นครึ่งเดือนที่ทรมานใจ แต่ถ้าใครปรับตัวได้แล้วมองว่าอะไรเกิดขึ้นกับเราสิ่งนั้นย่อมดีที่สุด ก็แค่ทำมันให้ดีที่สุด คุณจะผ่านไปได้อย่างรู้สึกว่าเวลาหมดไวมากๆ อันนี้อยู่ที่ใจของคุณนะคะ ในการวางตัวเองด้วยนะ ไพ่ใบนี้ค่ะ การปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมกับเหตุการณ์จะชนะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ นี่คือภาพรวมดวงการงานของคุณ บางคนอาจจะเดินทางไกล บางคนก็อยากกลับบ้านนะคะ อยากไปทำธุรกิจที่บ้าน บางทีมันก็จะเกิดเป็นความคิดแบบฉับพลันขึ้นมาด้วย แต่คุณจะลงมือทำหรือจะลาออกหรืออะไรหรือเปล่า มันก็อีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้มีเกณฑ์นะคะ ในเรื่องของการขยับขยายธุรกิจการค้า มีเกณฑ์ขยับ มีเกณฑ์ได้ทำงานมากกว่า1ตำแหน่งช่องทางการสร้างรายได้ก็มากกว่า1ช่องทาง รวมถึงบางคนอาจจะมีศักยภาพมากพอที่จะเรียนอะไรในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันค่ะ ก็ถือว่าเป็นพลัง powerful ที่ดีมากๆ 5 ดาวไปเลยค่ะ ดวงการงานยอดเยี่ยมค่ะ เข้าสู่โหมดต่อไปในภาพรวมดวงการเงินนะคะ ไพ่ประจำตำแหน่งของคุณคือ4เหรียญนะคะ พลังงานของไพ่4เหรียญคือการหวงแหนค่ะ นั่นหมายถึงช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะวางแผนรัดกุมเกี่ยวกับการเงิน หรือคุณอาจจะเกิดการตรวจเช็ค คุณอาจจะถูกตรวจเช็คด้านการเงินนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นฝ่ายตรวจเช็คก็ได้ ดังนั้นคนที่ทำธุรกิจแบบมีหุ้นส่วน จะมีการเคลียร์เรื่องของบัญชีรายรับรายจ่ายของร้านเกิดขึ้น ถ้าคุณทำงานเป็นหัวหน้างานหรือเป็นลูกจ้างในองค์กรหรือภาครัฐก็ตาม นั่นหมายถึงช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาเคลียร์เอกสาร เคลียร์รายรับรายจ่าย เคลียร์งานที่เกี่ยวพันกับสิ่งที่เรียกว่ามีมูลค่า การจับจ่ายนะคะ ดังนั้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ซีเรียส ซีเรียส มันอยู่ที่ว่าคุณจะโดนเช็ค หรือคุณเป็นผู้ไปเช็คเขา รับรองว่าซีเรียสมากๆนะคะ ในด้านของการเงินการลงทุน ถ้าคุณทำธุรกิจแล้วคุณจะลงทุนเงินสักก้อนหนึ่งในช่วงเวลานี้ มันเป็นการยากสำหรับคุณ เพราะคุณจะคิดทบทวน คิดแล้วคิดอีก หาแนวทาง หาข้อมูล ปรึกษาหลายด้านนะคะ และดีไม่ดี คุณก็ไม่ลงทุนอีก เพราะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลารู้สึกว่าฉันกอดเงินไว้ดีที่สุด ฉันเป็นนายตัวฉันเอง ฉันหาเงินมาได้ แล้วคุณก็จะหวงแหน เพราะฉะนั้นการลงทุนที่มีมิจฉาชีพก็ตาม หรือคนที่ปรารถนาดีอยากให้คุณลงเงินร่วมด้วยก็ตาม มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่คุณจะตอบตกลง แม้ว่าคุณจะสนใจก็ตาม ถือว่าเป็นคนที่รอบคอบในช่วงนี้มากๆ และมิจฉาชีพมักจะไม่ได้เล่นงานคุณในช่วงนี้ค่ะ พลังงานของคุณคือหวงแหน ใครพูดมาผิดหู คุณไม่เคลิ้มอ่ะ คุณจะค่อนข้างนิ่ง ดีไม่ดีไม่รับด้วยซ้ำไปนะคะ เหมือนปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะคะ ณ เวลานี้อยู่ติดบ้าน ไม่อยากใช้จ่ายนะ ในช่วงเวลานี้ ไม่อยากจ่ายเงินเกินตัว กินเท่าที่มีนะ ใช้เงินอย่างประหยัดนะคะ และเก็บออมเป็นสิ่งที่สร้างมูลค่านะคะ คนที่ได้ไพ่ใบนี้ บางดวงชะตาจะรู้สึกว่า ฉันไม่อยากขายที่ดิน แต่ฉันอยากซื้อเพิ่ม ฉันอยากมีบ้าน และฉันก็หวงแหนบ้านนะคะ เป็นอะไรที่เหมือนกับว่าถ้าจะซื้ออะไรสักอย่างจะคิดมาก คิดเยอะ ทบทวน และถ้าซื้อแล้วมักจะเป็นของที่มีราคาของชิ้นใหญ่ และสามารถแปลเขาเรียกว่าแปลงมูลค่าก่อให้เกิดมูลค่าได้ในอนาคตนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนตึงหนืดคนหนึ่งในช่วงเวลานี้และคุณก็เป็นคนที่จะไม่ค่อยเจรจาเรื่องการเงินกับใคร และไม่ให้ใครยืมเงินนะคะ ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมใดๆทั้งสิ้นนะคะ ใครเป็นลูกหนี้คุณคุณทวงหมดเลยนะ ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาเคลียร์ทุกอย่าง และคุณก็อยากปิดหนี้ด้วย และก็ไม่อยากสร้างหนี้ในช่วงเวลานี้ แต่ถ้าหนี้มีอยู่คุณก็พยายามที่จะรับผิดชอบอย่างดีที่สุดค่ะ ถือว่าเป็นคนที่มีศักดิ์ศรี มีความหวงแหนในทรัพย์ของตนค่อนข้างแรง และถ้าใครมายืมเงินคุณ คุณจะหงุดหงิดเป็นพิเศษในช่วงนี้ค่ะ ไปต่อที่ดวงความรักกันบ้างนะคะ ความรักของคุณนะคะ พลังงานดีมากๆ ให้ 5 ดาวเหมือนกันเลย คุณได้ 5 ดาวมาตลอดเส้นทางการงานการเงิน จนมาถึงการพยากรณ์ในมุมของความรักนะคะ ไพ่ The World ค่ะ สนับสนุนดวงความรักทางไกล ก่อให้เกิดคนโสดมีเกณฑ์พบความรักทางไกลเกิดขึ้น พบความรักที่เป็นชาวต่างชาติ ต่างภาษาหรือคนแดนไกลนะคะ จะเป็นความรักที่ต้องอยู่คนละน่านฟ้ากันเลยทีเดียว ดังนั้นคนโสดมีเกณฑ์พูดคุยนะคะ และคุย แต่ถ้าใครคุยกันอยู่เวลานี้ก็น่าจะมีการขยับสถานะเกิดขึ้น มีจุดเปลี่ยนในการปรับตัวในสถานะใหม่ๆของคำว่าจากคนคุยมาเป็นคนรัก จะมีเกณฑ์ชัดเจนเกิดขึ้น และช่วงเวลานี้คนโสดบางคนถ้าไม่ได้วอกแวกหรือไม่ได้สนใจความรัก คุณก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อยากทำอะไรทำเป็นช่วงเวลาที่คุณคนโสดทั้งหลายจะตามใจตัวเองเป็นพิเศษ หรือเรียกง่ายๆคือเอาแต่ใจตัวเองเป็นพิเศษนะคะ คนโสดถ้ามีคนคุยช่วงนี้ก็จะงอนคนรักบ่อยคิดมากกังวลใจบ่อยนะคะเป็นว่าช่วงเวลานี้ช่วงเวลาของการคุยใครเล่นเว็บหาคู่ก็จะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ คนโสดชอบหรือเปล่าเอ่ยนะคะ แต่ติดตรงนิดนึงคนโสดในช่วงเวลานี้มักจะมีความชัดเจนของความหวงข้อมูลส่วนตัว ดังนั้นคนที่เล่นเว็บหาคู่กว่าจะมีความรักคุณก็กักความรู้สึกพอสมควรค่ะ ก็ลองดูค่ะสไตล์ใครสไตล์มันนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ครองคู่รักอาจจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น ข่าวดีนะคะที่บุตรหลานปรารถนาที่จะไปสอบชิงทุนไปเรียนต่างแดนก็จะไม่ได้ข่าวดีตรงนี้เนาะก็จะได้ข่าวดีของความสำเร็จนี้ บางคนอาจจะได้โยกย้ายถิ่นฐานนะคะ ไปอยู่กับคู่ครองชาวต่างชาติในต่างประเทศ หรือเขาย้ายมาอยู่กับเราในประเทศไทยนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวไปในต่างแดน ไพ่พลังงานต่างประเทศค่อนข้างเด่นชัดในดวงชะตาของพวกคุณนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าความเป็นครอบครัวข่าวดีนอกจากบุตรบริวารนะคะ บุตรหลาน คนที่คุณดูแลอยู่นำพาข่าวดีเรื่องของความสำเร็จมาแล้วนะคะ ก็อาจจะนำพาเรื่องของข่าวดีเกี่ยวกับการตั้งครรภ์เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ถือว่ามีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้น บางคนนะคะก็อาจจะมีการพบเจอ เขาเรียกว่าสัตว์เลี้ยงแสนรักที่เราอยากจะมาอนุเคราะห์ก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นในบางดวงชะตาในช่วงเวลานี้นะคะ โดดเด่นมากนะคะ ภาพรวมจุดเปลี่ยนในทิศทางที่ดีนะคะ มีความรักความหวงแหนความเป็นครอบครัว มีความรักความหวงแหนความเป็นตัวตนของคุณ และมีความชัดเจนในการที่คุณจะพูดคุยกับใคร เพราะฉะนั้นความรักช่วงนี้ในกลุ่มของคู่ครอง จึงพัฒนาไปในทิศทางที่ดี มีความชื่นมื่นเข้าใจกันมากขึ้น ออกทริปเที่ยวนะ วางแผนเที่ยว จ่ายเงินไปกับการท่องเที่ยว จะค่อนข้างเด่นเกี่ยวพันกับครอบครัวค่ะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อในภาพรวมของไพ่ตัวตนนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณก็ได้พลังงาน 5 ดาวเช่นเดียวกันนะคะ พลังงานตัวตนของคุณคือการยอมรับและการให้อภัยกับไพ่6ถ้วย นั่นหมายถึงช่วงเวลานี้นะคะ ดวงของคุณนะอาจจะได้พบเจอมิตรภาพเก่าๆวนกลับมาปรับความเข้าใจกัน มีการคุยกัน หรือคุณอาจจะมีความรู้สึกคิดถึงในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งของใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในช่วงของอดีต รู้สึกว่าเราอยู่ดีๆก็คิดถึงเขา คิดถึงเพื่อนคนนั้น คิดถึงคนรักเก่าคนนี้ คิดถึงเหตุการณ์เก่าๆ แล้วก็จะส่งผลให้คุณน่ะ เขาเรียกว่าเหมือนกับปลงได้แล้ว ไม่โกรธเหมือนตอนนั้น ใครที่เคยผิดใจ คุณก็รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเราได้เจอกัน เราคงคุยกัน แล้วก็ปรับความเข้าใจในฐานะที่เวลามันผ่านไปนานแล้ว และเราก็เจริญวัย มีวัยวุฒิคุณวุฒิมากพอ คุณจะวนอยู่กับเรื่องของความทรงจำและการให้อภัยที่ดีค่ะ ตอนนี้คุณจะมีความสุขใจแบบพิเศษเนาะ มันเป็นความสุขใจจากสิ่งรอบตัวที่เกิดขึ้นในเวลานี้ โดยที่คุณรู้สึกว่าช่วงเวลาเนี้ยครึ่งเดือนหลังเนี้ยเป็นช่วงอะไรที่ดวงของคุณน่ะค่อยๆดีขึ้น สถานการณ์ทุกอย่างมันดูดีขึ้น ทุกคนมันเหมือนกับว่ามีพลังใจในการทำงานมากขึ้น และเข้าใจบทบาทของตัวเอง ไพ่ของคุณตัวตนของคุณเป็นพลังงานที่ดีค่ะ ในช่วงเวลานี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกถึง การอยากจะเดินทางไปแหล่งท่องเที่ยวที่เราเคยเที่ยว อยากไป ย้อนวัย ย้อนรำลึกในสถานที่กลับบ้าน หาคุณพ่อคุณแม่ จังหวัดบ้านเกิดนะคะ หรือไปพบเพื่อนนะคะ หรือได้ทราบข่าวเกี่ยวกับเพื่อนนะคะ แล้วเราอยากไปเยี่ยมในสถานการณ์ต่างๆนะคะ ทั้ง ทุกสถานการณ์ก็แล้วกัน มันเป็นเรื่องของความทรงจำที่ผุดขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะคะ แต่ถามว่าดวงของคุณในภาพรวมไพ่4ใบดีไหมอยู่ในเกณฑ์ดีหมดนะคะ และคุณก็ค่อนข้าง ปกป้องตัวเองได้ดีนะคะ คุยกับคนที่คุณอยากคุยและเดินหนี ไม่คุยกับคนที่คุณรู้สึกว่าเป็นมลพิษทางความรู้สึก ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีในช่วงเวลานี้ จุดเปลี่ยนของคุณนะคะ เป็นไพ่พลังงานดีมากๆเลยนะ อ่ะ นี่คือภาพรวมชะตาของชาว เขาเรียกว่าไพ่ยิปซีประจำราศีเมถุน ก็ปรารถนาให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะต้องเตือนคือ ประหยัดได้แต่อย่าลืมให้ตัวเองมีความสุขกับการรับประทานด้วยนะคะ ช่วงนี้ประหยัดหนักซะเหลือเกิน ฝากกดติดตามช่องนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ไปด้วย ขอบคุณมากๆที่มีคนใจดีซึ้งใจมากๆ ช่องเราช่องเล็กๆค่ะ ที่กดปุ่มขอบคุณ กดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจเพื่อก่อให้เกิดการพัฒนาช่องทาง YouTube จัดทำปุ่มนี้ใต้คลิปนี้ขึ้นค่ะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ก็ขอให้คุณสนับสนุนช่องกันนะสำหรับวันนี้นักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ลาไปก่อนปรารถนาผู้ที่ชมคลิปนี้จนจบมีความสุขค่ะ